ันนี้เรามาที่ Hunting Spring Park นะคะค่าบริการที่นี่นะคะก็คือรถ1คันห้าเหรียญแล้วก็ถ้าเอาเรือหรือแพเดมานะคะก็อุปกรณ์ชิ้นละ5เหรียญน,นะคะของเราจ่ายไปสิเหรียญน,นะคะอันนี้คือป้ายที่จอดรถ Crowley นะคะทุกคนก็จะมาขึ้นลงตรงจุดนี้นี่ก็คือรถค่ะที่จอดรถ เยอะมากๆกว้างมากๆเลยนะที่ Hunter Spring Park <c oughs> เป็นจุดที่เราสามารถที่จะแพดเดิลเองได้โดยที่ไม่ต้องเช่าอุปกรณ์นะคะ <c oughs> เป็นจุดที่ใครๆก็มาใช้บริการได้ We are at Hunter Spring p e r m a n i t y Protection Federally Protected Manatee Zones on <c oughs> cool So we are here Here. We are at a, a manatee protection area in Kings Bay. This is Kings Bay. Mm -hmm. We're going to go paddle. These are all natural springs. Those are natural spring water, fresh water coming out, like lake fed. Nice. A bunch of manatees. It's more warm around here. We're going to launch here. Yeah. We're going to paddle through here. Probably up around this point. Down through here into this Three Sister Springs in here. Oh, nice. And then these are all, you know, hopefully we see manatees around here protected we don't harass them, we don't feed them, we don't jump on them. This is beach. This is so amazing. Almost no wind today. It will be very, very. Almost no wind today? Look at the water from pretty glass. It'd be nice, you know, not choppy, not bumpy. It'd be easy for you. Easy for me and easy for you? Easy for you. I'm snorkeling. I'm Water Mark, the lucky เท่าอยู่ผีกับโบอึดบบตายอึดดอกถ่ายอยากกินอันนี้น้ำเนี่ยเป็นน้ําผุนะคะมาจากใต้ดินน้ำเนี่ยส,สยสะอาดมากใสสะอาดมากพวกเนี้ยนะคะเท่าน้ําพวกเนี้ยน่าจะกินได้นะคะเหมือนกับบนภูเขาว้านเรานะ ให้เหนื่อยแล้วแบบนี้ค่อยค่อยสนุกหน่อยบรรยากาศเช้าๆนะคะช่วงร,รอร้านปั๊มลมอยู่นะคะก็จะพามาด นูนปลานะคะน้ำใสมากเห็นปลาเห็นไหม เราจะพาเอาแพาดออดไปลงน้ำแล้วนะจ๊ะม,มีอุปกรณ์มาเองนะคะไม่ต้องไปเช่าแล้วก็เสียค่าใช้พื้นที่แค่ห้านหรนนะคะไม่ต้องเสียเก้าสิบเหมือนคนอื่นเขาถ้าไปเอาเดอะแคนูขยักพวกนี้นะคะก็เสีย 45- 55เลยนะคะค่าเช่าแพงมากเราซื้อเองเอาใช้ได้ทั้งแดดดีเลยคุ้มกว่าเยอะค่ะ Okay, now we can continue. <laughs> yeah, I can't use a zoom. I don't know what happened. น้ำใสมากค่ะทุกคน Of well, that's why we're moving so we can share. Yeah. It's not in the water. Of them too, huh? A bunch, of you? Yeah, lots of them. So cute. t h e y ขา not a l l o w p ให้ o p ใส t เรือเข้า r ปคริสตัลริเวอร์ n ม่ w i l d l i f e ะไรริเวอร์ทริสต์สต์สปตอนนี้เราอยู่ที่ mm hmm. Three Sisters Spring นะคะเราก็นนาจะเข้าไปดูไม่ให้เอาแพเดลเข้าไปเขาก็ไม่ให้เราเหยียบดินข้ามไปด้วยนะคะเราก็จะต้องว่ายน้ําเข้าไปนะคะถ้าอยากมาเดินก็เดินอย่างเดียวถ้าอยากมาลงน้ําก็ลงน้ําอย่างเดียว When you come on the boardwalk, you cannot come down to the water. ตัวนี้จะมีเชือกนะคะแล้วก็ดึงขึ้นไปนี่ก็คือคนกําลังเข้ามาคนที่มาทางเรือก็จะเข้ามาในาสปริงส์ได้น,นะคะแต่ว่าคนที่เดินบนบอดวอลกนะคะจะลงมาไม่ได้เขาไม่อนุญาตนะคะมาทางไหนก็กลับทางนั้นพอผ่านหลักมาแล้วดึงเชือกนี้ไปได้ Sister Spring ที่นี่จะมี3 s p สปริงนะคะก็คือ่วนนี้่วนนั้นนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือโซนนี้นะคะตรงเฮดสปริงเขาจะไม่ให้คนเข้าไป ที่นี่มีกฎนะคะห้ามเอาเท้าลงพื้นห้ามยืนบนเห็นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยคุมอยู่นะคะ it's so good babe you wanna go in they not allow you to put your feet on the ground you can dive and can take me underwater అది <coughs> కొట్టుకుపోతుంది <coughs> <coughs> mm -hmm. Yeah. So nice picture, like. Mm -hmm. Keep playing, maybe. You'll be in the video. I don't right feel the different. I don't feel the different. Now it is. Yeah. Degrees, now, like now it's colder. Yeah. Before it wasn't. เราออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะกลับไปที่เรือตอนแรกคิดว่าจะไปที่อื่นต่อคงไม่ไปแล้ว เราสนใจแล้วนะคะ <Okay. S 1> <laughs> น้ำสปริงนี่เป็นน้ำจืดนะคะไม่เค็มชิมเรียบร้อย